เรียนพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรโดยพันตำรวจเอกมังกรกวีกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ขอนำเสนอผลการปฏิบัติราชการดังนี้ สถานภาพกำลังพล ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรอัตราอนุญาต 94 นาย คนครอง 86 นาย ไปช่วยราชการ 2 นาย คงเหลือ 84 นาย ข้าราชการตำรวจชั้นประทวนอัตราอนุญาต 150 นาย คนครอง 87 นาย ไปช่วยราชการ 14 นาย มาช่วยราชการ 1 นาย คงเหลือ 74 นาย ผู้บังคับบัญชาสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรประกอบด้วย พันตำรวจเอกมังกรกวีกรผู้กำกับการ พันตำรวจโทอธิพัฒน์ดาทวีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทสรันพงษ์จักสุกันรองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทวรวุฒิทันมุกรองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทยุทธนาโพทองรองผู้กำกับการสอบสวนและพันตำรวจโทสมศักดิ์ทองป้องรองผู้กำกับการสอบสวน สถานภาพอาวุธและยานพาหนะรถยนต์เช่า 9 คันของราชการ 5 คันรถจักรยานยนต์ 67 คัน วิทยุสื่อสารแบบพกพา 30 เครื่องแบบอยู่กับที่ 1 เครื่อง กุญแจมือ 67 อันเสื้อเกราะ 56 ตัวเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ 6 เครื่อง เครื่องตรวจจับระเบิดแบบมือถือ 1 เครื่องเครื่องตรวจจับความเร็ว 1 เครื่อง อาวุธปืนปืนสั้น 201 กระบอกปืนยาว 98 กระบอกปืนช็อตไฟฟ้า 1 กระบอก เปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจ นายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนางสาวนฤมลแสนทวีสุขยุติธรรมจังหวัดยโสธรพลตำรวจตรีธเนศเทพสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกมังกรกวีกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรพร้อมแขกผู้มีเกียรติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรเปิดศูนย์ ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 8:30 น.พลตำรวจตรีธเนศเทพสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรพร้อม พันตำรวจเอกบุรพัฒน์บุรีภักดีรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกมังกรกวีกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดร่วมพิธีเปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 บริเวณหอประชุมวิถีอีสานศาลากลางจังหวัดยโสธรโดยมีนายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีธเนศ เทพสุด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกบุรพัฒน์ บุรีภักดี รองผู้บังคับการ นายวิทยา เพชรรัตน์ สาธารณสุขอำเภอเมืองยโสธร พันตำรวจเอกมังกร กวีกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม. พร้อมชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน และผู้เข้าร่วมโครงการร่วมพิธีเปิดโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ บ้านหนองบ่อ หมู่ที่ 4 ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โดยมีนายสรชัย ครองยุทธ นายอำเภอเมืองยโสธร เป็นประธาน
ฉันจะคอยช่วยเหลือ ไม่เคยเบื่อเหตุการณ์แห่งไหน คอยปกป้องพี่น้องพ้องไทยให้อุ่นใจด้วยความร่มเย็น